สามสองหนึ่งเฮ้สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาเปิดกันที่คลิป เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงมีชื่ออยู่ อะไรนะ วันเดียวเที่ยวห้าเกาะนะคะ วันนี้เราจะไปลงเรือกันนะคะ ตอนนี้เตรียมพร้อมมากไปเดี๋ยวไปที่ท่าเรือกันค่ะ เฮ้ ไปเนเวอร์ซีอะค่ะ
อย่าแบกจุ๊บนะคะ
อันนี้นะโอ้ นี่ ไม่ใช่สวนสนุกนะคะทุกคน <laughs> อันนี้ก็คือเราสามารถแบบเดินออกจากที่พักมาได้เลยนะคะ เราก็ถามเขาว่า เหมาไปท่าเรือเท่าไหร่ เพราะว่าเราแบบไม่ได้จอยกับใครเนาะ ก็คือจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวเราไปท่าเรือกันค่ะ วันนี้นะคะ เราเดินทางกับ Never Sea นะคะ วันเดียวเที่ยวห้าเกาะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ บ๊ายบาย Oh my god
สวัสดีค่ะ
ถึงแล้วค่ะคุณกิฟต์ กลับมาจุดเดิมนะคะ ที่เราเข้ามาเมื่อวาน นี่ไงที่บอกว่าผีเสื้อสมุทรเพราะว่า ผีเสื้อสมุทรที่บอกว่าที่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเกาะแก้วพิสดารกัน รู้จักเปล่าสุนทรภู่
รู้จัก
รู้ป่ะเรื่องพระอภัยมณี
แปลก
ก็คือนะคะทริปนี้เราจะไปทั้งหมดห้าเกาะจะมีดำน้ำตกหมึกซาซิมิ เราบอกเขาไว้ว่าเราอยากได้แบบว่าจนถึงพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจบนเรือกันบ้าง นี่นะคะที่มินเล่าให้ฟังเนาะก็คือเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยที่แบบว่าสุนทรภู่เป็นตนแต่งอ่ะเขาคาดการณ์กันว่าน่าจะมาจากเกาะนี้แหละเกาะเสม็ดนะคะ ซึ่งเอาจริงๆนะมันก็เป็นวรรณคดีที่เราแบบอยู่คู่กันมาตั้งแต่เด็กจะต้องเรียนหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นพระอภัยมณีผีเสื้อสมุทรหรือว่าจะเป็นนางเงือกนะคะ ซึ่งเขาก็จะแบบก็เกี่ยวกับความรักอย่างอันเนี้ยท่านี้ก็คือแบบผีเสื้อสมุทรเนาะน่าจะแบบโหยหาลูกอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ตอนนี้ที่มินมานะอยู่ในเดือนกุมภานะคะ ซึ่งแบบว่าบอกเลยว่าต้อนรับ summer ได้ดีมาก เพราะว่าตอนนี้บอกตรงว่าในเมืองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมาก อันนี้เราหนีมาสูดอากาศกันนะคะ ทีมงานคือไปตกปลาหมึกรอนะคะ เนื่องจากเรามาช้า ได้หมึกมาสี่ตัวแล้วไปดูซิ สรุปแล้วก็คือเรากลัวเราตกไม่ได้ไง เรื่องของเรื่อง แต่เขาบอกว่าทั้งทั้งปีเนี้ย
ยังไม่เคยมีใครตกไม่ได้
อ่า จะเป็นเราหรือเปล่า ไปดู ระวังลูก ขอบคุณค่ะ พึบ อ่ะเกาะแรกนะคะ เราจะไปเกาะ
ค่ะ เกาะทะลุค่ะเกาะทะลุจะเป็นเกาะที่สวยที่สุด
ที่สวยที่สุดเราจะไปดำน้ำก่อนอ่า
ของจังหวัดระยองเลยค่ะใช่
แล้วเราก็จะค่อยไล่ๆกลับมา
ใช่ค่ะเกาะหลังๆกลับมาก็จะเป็นเกาะเอ่อค้างคาวเกาะกูดีแล้วก็ขามเกาะกลวยจะอยู่ติดกันค่ะ
โอเคและที่ดำน้ำเราจะได้กี่เกาะคะ เกาะเดียว
อ่าที่ทะลุจะสวยที่สุดแล้วก็จะมีเกาะค้างคาวอีกเกาะหนึ่งค่ะได้ทั้งสองเกาะเลย
โอเค โอเคค่ะ ได้ค่ะ ไป
ไปกันเลยนะคะ
ค่ะ นี่นะคะเห็นข้างหลังไหมมันจะเป็นสี่เกาะ เกาะเล็กๆตรงนู้นนะคะเป็นเกาะกูดีเห็นเปล่า เกาะกูดีเกาะค้างคาวเกาะขาวแล้วก็เกาะกลวยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราอ่ะจะไปเกาะทะลุก่อนอยู่ข้างหน้านู้นแล้วพอตอนกลับเราจะค่อยๆไล่กลับมาเพราะว่ามันมีบางเกาะถ้าสมมติว่าตอนเย็นเนี่ยน้ำมันลดอ่ะมันสามารถลงไปเดินได้แล้วแล้วเป็นทะเลแหวกได้ด้วยนะดูว่าลุ้นเราจะได้ลงไปเดินไหม
ทางข้างซ้ายมือจะเป็นรูทะลุธรรมชาติค่ะ
อ๋อ
เราสามารถดำน้ำลอดข้ามผ่านไปผ่าน้มาได้
โอ นี่ไง
ใช่
เขาถึงเรียก
เราต้องดำน้ำลอดตรงนี้เหรอ
นี่ไงเขาถึงเรียกว่าเกาะทะลุ
มีคนดำน้ำอยู่ด้วย
ใช่ แล้วก็ด้านบน่ค่ะจะมีจุดชมวิวแต่ต้องเดินทางธรรมชาติขึ้นไป
ใช ไม่ไหวค่ะ <laughs> ขอ
นะ
ขอขอชมวิวอยู่บนเรือ ช่องมันพอดีตัวเราจริงๆ <laughs> นี่นะคะตอนนี้ก็คือจุดแรกเอาจริงๆวันนี้ก็คือให้เนวซีนะคะให้คุณกิฟต์แผนให้ว่าควรไปที่ไหนที่ไหนก่อนเพราะเราแบบไม่ชอบอารมณ์แบบว่าเป็น routine ของทัวร์ปกติเนาะอันนี้เราก็คือมาเริ่มที่เกาะทะลุเกาะแรกนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกับหัวเรือก่อนแล้วพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกันค่ะ นี่นะคะตอนนี้เมื่อกี้ที่เราถ่ายรูปหน้าเรือกันเสร็จแล้วนะคะนี่ก็จะขับเขาเรียกขับหรือขี่คะเรือขับอ่ะขับขับไปหน้าหาดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดำตรงนั้นเขาบอกว่ามันมีปลานิโม่ตัวเล็กตัวน้อยด้วยอันนี้ก็คือหน้าหาด นี่ อ๋อนี่มันเป็นตัวหนังสือว่าเกาะทะลุไง
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ นี่ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะทะลุแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าให้ลงมาที่ชายหาดกันก่อนแล้วก็เมื่อกี้ที่บอกว่าบัตรอุทยานที่เราเอาเข้าไปที่เกาะเสม็ดใช่ไหมเราก็ต้องพกมาด้วยเพราะว่าถ้ามาที่นี่จะได้ไม่เสียตังค์เพิ่มนะคะ อันนี้จะดึง อ่ะปลาดูความสวยงามกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูปลาแบบตามเลียบชายหาดก่อนก่อนที่เราจะแบบออกเรือแล้วก็ไปจุดดำน้ำที่สวยที่สุดกันอีกทีนึงค่ะ เออ เย้ ว้าวไปเลย อ่ะไกวเบาๆไกวเบาๆ นี่นะคะถ้าอย่างนี้ก็คงแบบ signature ไม่พ้นนะตามชายหาดจะต้องมีชิงช้าแบบนี้ซึ่งไม่ว่าจะถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายรูปมินว่าสวยแน่นอนแล้วดูดิ ดูสีของน้ำทะเลคือสวยมากเป็น background ข้างหลังนะคะ เฮ้ ทำไมมันหมุนอยู่ตรงกลางที่เดิม เอาอย่าเพิ่งคว่ำมันนะ ทรงตัวดีๆ นี่นะคะที่เห็นด้านหลังนะไอย่าก็ไปนู่นแล้วติดใจ SUP board มากนะคะ แล้วก็นี่อันนากำลังใส่ snorkel แล้วก็แบบไปดูน้ำนะคะ ที่อยู่ข้างล่างแล้วเพราะว่ามีปลาด้วยซึ่งแบบว่าพี่ๆเขาก็จะมีแบบเทคนิคในการให้ปลามาอยู่ใกล้ๆได้ภาพสวยๆด้วยนะ นี่นะคะตอนนี้เราก็จะ move จากตรงที่เป็นชายหาดเกาะทะลุแล้วนะคะ จะที่เมื่อกี้คุณกิฟเขาบอกว่าจะต้องรีบไปตรงนู้นดีกว่า เพราะว่าตอนนี้พอเรามาหน้าหาดใช่ไหมแล้วแบบกรุ๊ปทัวร์ใหญ่มาเดี๋ยวมันจะไม่สะดวกเนาะก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเราต้องรีบไปจุดดำน้ำเพราะเดี๋ยวกรุ๊ปใหญ่เขาก็จะไปตรงนั้นกันอีกนะคะ เรารีบไปดีกว่าค่ะ ก็คือตรงนี้จะเป็นจุดของดำน้ำของเกาะทะลุแล้ว ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าน้ำแบบว่าไม่ได้สูงมากก็คือเท้าเราสามารถแตะได้จริงๆ มันก็จะแบบไปโดนปะการังหรือว่าหอยเม่นก็เกิดอันตรายได้ เพราะว่ามันจะแบบทำลายทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะคะ ดังนั้นก็คือแบบว่าอยากให้ลอยตัวแล้วก็จุดนี้ก็คือต้องใส่ เสื้อชูชีพกันทุกคนนะจ๊ะ
สู้ไหม
Maybe I shouldn't call you.
คือลองบนบกมันง่ายสุดแล้ว หายใจเข้า อย่างเงี้ย
อ่า
ได้ไหม
ได้ไหม
มีลมเข้าไหม เออถ้ามีลมถ้าไม่มีลมเข้าแสดงว่าน้ำไม่เข้า
แสดงว่าโอเค อ่ะงั้น
โอเค
เออถ้าแต่ถ้ามันมีลมเข้าอ่ะมันไม่ได้น้ำมันเข้า
หายใจทางปากหายใจทางปาก เออหายใจทางปาก
อันนี้ได้ไหมคะ
คือมันเช็คง่ายๆ
ถ้ายังไม่ถนัดเอาขึ้นก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปใช้
คือถ้าเราไม่ถนัดใช้นะครับถ้าไปใช้ข้างล่างอ่ะไปเทสข้างล่าง
แน่นไปไหม แน่นไปหน่อยไหม
ก็คือจริงๆ
มันลำบากอ่ะ
snorkel น่ะถ้าสมมติเรา test จากข้างบนนะคะ ก็ต้องให้มันหายใจจมูกไม่ได้
ถ้าถ้ามัน
อ่าใช่
มันถึงจะโอเคเพราะเราจะต้องหายใจทางปาก
นี่เอาขึ้นมาไว้บนตัวก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะดำแล้ว
อ่าโอเค
เออ
Love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did, love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Night, like you
จะไปตามหานีโม่นะคะซึ่งวันนี้แบบเขาเรียกว่าแบบอากาศดี พอได้ free dive อะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่มีคลื่นเลยวันนี้ไม่มีคลื่นจริง แล้วก็แสงแดดแจ่มใส ก็คือคุณลุงบอกว่าจริงๆปลานิโม่มีเสียงอบอบอบเลยเดี๋ยวดูดิเราจะได้เสียงนะคะ
One who is just as crazy as me, or is it just in my mind? Yeah, it's too soon to mention.
มาเย้
เฮ้
ได้หนึ่งตัว
ตัวเบอเริ่มเลย ตอนนี้นะคะเราเรียกว่าลอยลำเนาะอยู่กลางทะเลมาตกหมึกนะคะ อยู่หมายด้านนอกนะคะ เมื่อกี้ก็ออกมาจากเกาะทะลุนิดนึงเนาะตอนนี้นะคะกัปตันได้มาหนึ่งตัวแต่ทีมงานคุณภาพของเราสมาชิกของเรายังไม่ได้สักตัวเลยนะคะ
เพิ่งปล่อยเมื่อกี้
เพิ่งปล่อยเมื่อกี้ซึ่งเมื่อกี้นะเกาะทะลุนะที่ไปดูนะคะ มีปลานีโมมีปลาอะไรเยอะมาก แต่ที่สำคัญคือทุกคนขึ้นเรือได้แต่มินขึ้นไม่ได้นี่มินต้องเดินไปขึ้นที่โป๊ะนะคะ แล้วก็นี่มาตรงนี้นะคะ ตกหมึกป่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศกัน วันนี้ใครจะได้หมึกบ้างอายาสู้ๆใจเย็นๆนี่นี่เดี๋ยวให้พี่กิฟต์สอนไอย่ามาดูกัน
ใจเย็น
ว่ากระบวนการในการตกหมึกทำยังไงนะคะ
เวลาเราจะตกนะคะ เราเอานิ้วเกี่ยวตรงนี้ไว้ เสร็จแล้วเราเปิดหน้าลอก แล้วเราก็เหวี่ยงพร้อมกับปล่อยนิ้วนะคะ อย่างนี้เลย
โอ้
นี่พอปล่อยแล้วเราปล่อยไว้สักพักหนึ่งเราก็ปิดตรงนี้ แล้วให้กุ้งมันได้จมลงไปในน้ำสักพักค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆสาวกลับมา ให้เราทำตัวให้เราเหมือนเป็นกุ้งจริง ๆ ให้หมึกมาจับ ถ้ามันหนักขึ้นคือมีหมึกมาจับแล้วเราก็ค่อยๆสาวเข้ามาหาเราค่ะ
โอเคไอ้ย่าเอาลูก เมื่อกี้มันเอาตัวรอดไง
ใช่ค่ะ
มันเอาตัวรอดมันพ่นน้ำหมึกแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหายใจเอาขี้เขาเข้าไปแล้วเขาก็จะตาย ตัวแล้วที่เราเพิ่งได้ลองดูได้
เธอเห็นไหมเนี่ยพอมันตายเห็นไหมนี่นี่
มันยิบยิบเลยค่ะ
เห็นไหมยิบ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 เห็นปะ
พี่เลยสอนหนูหน่อยได้ไหม
เนี่ยมันกำลังจะตายแล้ว
อันนี้คือหมึกสดมากค่ะ
อืม
ถ้าตัวอย่างเงี้ย ถ้าทำซาซิมิก็เริ่มต้นที่ประมาณ สี่ร้อย บาทต่อหนึ่งตัว
โอ้
แต่เดี๋ยววันนี้เราได้ทานกันทั้งหมดเลยที่เราตกได้
โอ้ยเธอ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 เห็นไหมเห็นไหมนี่ที่ที่เพิ่งขึ้นมาตกมาเห็นไหม
เซลล์เขาเพิ่งตายอย่างนั้นนะคะ แต่เขายังไม่ได้ตาย
Will you sit with me?
เสียงอะไรอ่ะ ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้
เราจะได้ไหม
ได้
อะไรอย่างเงี้ย
ไหน
เป็นเทคนิคหรือหรือยังไง
เป็นเทคนิค
แง้วแง้วแง้ว
เอาขอสักตัวหนึงเถอะเร็วนี่นะคะปลาหมึกที่เราได้มาก็จะได้ทำแบบซาซิมิแบบนี้เลย โอ้ my god ไงล่ะอ่ะก็แต่ว่าตอนนี้จะอัปเดตก่อนว่าปลาหมึกที่เราได้มาเนี่ย เป็นของกัปตันล้วนๆเลยสามสาว Super Girl Powerpuff Girl ข้างหลังของเรายังไม่ได้สักตัวเลยนะคะ ซึ่ง mission วันนี้จะ complete ไหมแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวมินมาชิมปลาหมึกสดๆดูกันก่อน โอ้ นี่ไงตัวล่าสุดตัวใหญ่มาก เมื่อกี้คุณกิ๊ฟบอกว่าตัวเนี้ยถ้าแบบไปขายตามร้านนี่เป็นพันนะตัวใหญ่ที่เขาทำซาซิมิ ถ้าพวกนี้ก็แบบสี่ห้าร้อยใหญ่มากดูเทียบกับตัวอื่น ดูกับมือมินนี่มือมินใหญ่เนี่ยใหญ่มาก มาเรามาชิมกันดีกว่า
ไปฮะ
ไม่ใช่
จะได้เนี่ย
ลุงลุงหนิงเขาจะเป็นคนพิเศษหน่อย แล้วเขาร้องทีไรเขาจะได้ทุกที
เอาทำไมหนักอะเร็วทำไมหนัก
สาวเรื่อยๆลูก
ติดอะไร
เหรอ
ติดอะไร
ติดหิน
หมุนดิหมุน
เดี๋ยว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 ให้พี่ เดี๋ยวให้พี่เขาไปเอาออกให้ลูก
ได้แล้วมา
สาวเข้ามาเลย หนักไหมหนักขึ้นไหม
รู้แล้วใครตอด
ลุงตอดลุงตอดอีกแล้ว
มันก็จะสวนกับเราอ่ะ
เด็กๆพี่กิฟทำเสร็จแล้ว
นี่นะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาชิมกันซึ่งเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะย้อนให้ดูนะเพราะว่าที่นี่เขามีเนี่ยได้ยินเสียงแว่วๆว่ามีเสียงพิเศษเรียกหมึกเดี๋ยวเราจะลองทำตามดูกันมาว่าเราจะได้หมึกตามนั้นกันหรือเปล่าอุ้ยมันมีสองซอสสองซอสเราขอซีฟู้ดก่อนเลยนะ
อย่าอุ้ยเยอะถ่ายไม่ทัน
อุ้ยอุ้ยเอออุ้ยก็ตกใจทีนี่ซีฟู้ดอุ้ยนี่นะคะ อืมอืม
เสียงหวานด้วยน่าจะ
เป็นไง
อืมเอาจริงป่ะเกิดมาไม่เคยกินรสชาตินี้มาก่อนหืมนี่นะคะเขาก็จะมีซีฟู้ดนะคะแล้วก็วาซาบิให้เลือกสรรนี่นะตอนนี้เอาวาซาบิอืม อร่อยอ่ะ อืม หืม มันสู้ฟันทุกคนเฮ้ยอร่อยอ่ะมันหนุบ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 นี่ก็คือหมดตัวแล้วนะสองคำมาเลยเหลือหัวแล้วก็ถ้าจะแบบว่าอุ๊ยมาแบบนี้ลงเรือมาแบบนี้แล้วแบบกลัวน้ำจิ้มไม่เด็ด no no ค่ะทุกคนน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดมากเมื่อกี้กินไปแล้วแบบสะดุ้งเลยทีเดียวเชียวนี่ อืม ได้ยินเสียงปะ มันแบบ สู้ฟันหมดแล้วหนึ่งตัว <laughs> อร่อยมากค่ะนี่คำหนึ่งก็คือครึ่งตัวเมื่อกี้คุณกิฟบอกว่าแม่คุณกิฟตำมาให้นะคะใครอยากแบบว่ามาแบบต้องไปดำน้ำกี่โมงทำยังไงถึงจะได้ภาพสวยๆ Never see นะคะนี่ซีฟู้ดคือเด็ดเวอร์ อืม
ข้างหน้าว่าไง
เสียง background คือแบบเสียงร้องเรียกหมึกอืม รำคาญมันจริงๆนะคะ
หนวดค่ะ หนวดหนวดจะจะดูดปากลองทานดูค่ะ
อืม หนวดจะดูดปากตายแล้วตานี่กินได้ใช่ไหมคะ
ลองดู ได้ค่ะ มันจะระเบิดในปากเค็ม
จะเค็มๆปลาแรมปลาแรมนะครับแต่ถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดมันก็จะ
ๆนั่นลอง
อร่อยไป
อ่ะ
เลย อันเนี้ยบางทีเขามาเพื่อสิ่งนี้กันเลยนะคะ
จริงเหรอ
ใช่
โห
ลองดูค่ะ
เราจะรออะไรมันจะดูดมินอยู่นะ อืม
ระเบิดไหม
มัน มันลูกตาติดฟันหนูแล้วเนอะ อร่อยค่ะทุกคนอืมเราคือมินก็คือกินกินหมดสองตัว
มันจะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปค่ะไปต่อค่ะ
I just woke up from a broken dream. Who can stop my hands from shaking? I need you to take them.
ความเดินแล้วเหมือนเดินอยู่กับที่ ตอนนี้อยู่ที่เกาะกูดีแล้วค่ะ ตัวตัวตัวอยู่นู่น ตัวตัวอ่ะเมื่อกี้นะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือตกหมึกจนเมาค่ะ <laughs> ดูสภาพอ่ะเกาะกูดีนะคะ ก็เดี๋ยวทางนี่แหละ เดี๋ยวคุณกิฟเขาบอกว่าจะเอาโต๊ะมาตั้งน่ารักน่ารักริมหาดแล้วก็ทำเมนูเด็ดๆให้กินกันนะคะ จากหมึกที่เราไปตกกันเมื่อกี้นะ ซึ่งถ้าน้ำลดลงอีกมีโอกาสเป็นทะเลแหวกอ่ะเดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะได้เจอทะเลแหวกแล้วเดินลงไปไหมนะคะ ที่เกาะกูดีนะคะ ลงมาเนี่ยจะมีแบบเป็นร้านค้าด้วยนะ เราเนี่ยเราไม่ได้เตรียมมาพวกน้ำโค้กแต่ว่าทริปของเรามีน้ำเปล่าให้ใช่ไหมซึ่งความอยากกระหายก็คือมาซื้อที่นี่ได้นะคะ แล้วก็มีพวกมาม่าคัพแบบนี้ด้วย
อ่า
อ่าได้เสียงได้เสียงมันไง
Round me, how do I compare? Can we let it be for just a little more?
นี่นะคะคือหน้าตาอาหารของเรานะคะที่บอกว่าทางทริปนะคะจะจัดให้ก็คือวันนี้เรามีเด็กมาด้วยก็คือหนูหนูอายาอันนานะคะ ก็คือเนี่ยอันนี้คือซาซิมิสดเนาะเขาจัดเรียงมาอย่างสวยงามนะคะ ส่วนถ้าเด็กๆกินไม่ได้ก็มี burn แบบนี้ด้วยเหมือนเป็นปลาหมึกย่างนะคะ แล้วก็ดูดิผลไม้จัดสวยงามมากเลย และที่สำคัญเราไม่ต้องตกเอง อันนี้คือเอ็นหอยจอบนะคะ นี่ดูกินยังไงให้หมดก่อนอ่ะแล้วก็นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่มินชิมมาบนเรือเมื่อกี้คือเด็ดมากแล้วก็วาซาบินะคะโชยุป่ะเด็กๆพร้อมยังอ้าวอ้าวอ้าวลุย
แจกค่ะแจก
เมื่อกี้ได้ยินว่าแดกค่ะแดก
แจกก่อน แจกแจก
อ๋อแจกโอเค
แจก
นี่นะคะโฉมหน้าผู้ช่วยมีเนงนะคะ เสียงเรียกหมึกเมื่อกี้นะคะ ถามว่าตัวไหนที่ได้มาไม่มี
ปล่อยน้องลงทะเลไปแล้วค่ะสงสาร
อ่า เราจะสรุปกันอีกรอบว่าวันนี้ mission เราแบบไม่ complete นะคะ เพราะว่าเรามีพี่กัปตันตกให้หมดเลยค่ะตบมือ
เอ
นู่นหันหันไปทางนู้นนู่นนู่นคนตกหมึกให้เรากิน
นั่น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 ่
โน นนะอ่าโอเคย่ามานี่นักชิมมือฉกาจของเรานะคะ
อันนี้อันนี้
ดูดิตัวเท่าหมามีแล้วย่าบอกเขาไปสวัสดีค่ะหนูกี่ขวบแล้วคะ
อันนี้
สาม
อ่ะอันนี้ยาก
สิบสอง
หนูจะกินสดเหรออ่ะอันนี้อันนี้เบิร์นไฟ
สิบสองขวบค่ะอ้าวกินเลยลุ้นนานไปลูกเอ้ยยังไงอร่อยเมื่อกี้สดหรืออะไรนะย่างเหรอ
เบิร์นไฟ
เหมือนไฟ
เป็นไงบ้าง
อร่อย
แค่นั้นเลยเหรอ
อร่อย
นี่ดูอนาดูอนาควักซีฟู้ดซะก่อน
งับ
งับ
หืมมันกรึบ
กึบกึ
มันกรึบกรึบ
บชอบอันไหนมากกว่ากันระหว่าง burn ไฟกับสด
เบิร์นไฟ
ชอบทั้งสอง
ทำทั้งสองเลย
ชอบทั้งสองอย่างโอเค
เอ็นหอยมั่งค่ะเอ็น
อ่ะลองเอ็นหอยหน่อยเอ็นหอยสดๆเลย
น้อย ลองละ
ลูกฉันสู้ซีฟู้ดสุดๆฮะเป็นไงบ้าง
อร่อย
โอ้
เฮ้ยแปลว่าอันนี้อร่อยเพราะว่า
เอาว่าหน้า
เบิร์นเบิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จริงจังมากนะเมื่อกี้หน้าจริงจังนะ
ร์นเบิร์น อืม
เป็นไงบ้าง
เอ็นหอย
ยังไงบ้าง
<laughs> กินของกินของสดก็จะได้แปลกๆอ่ะโอเคค่ะป้าเราลุยกันเลยพี่เลของน้องๆคือถ้าทริปนี้ไม่มีพี่เลไม่หนุกนะเพราะว่าน้องๆอยากให้เล่นน้ำด้วยตลอดเวลา
อืม
อืม
เป็นไง
อืมเป็นไง
ความสด
อืม เฮ้ยแต่มินมินรู้สึกว่าบนเรือมันเด็ดกว่า
อร่อยอ่ะอันนี้แบบเลย
มินว่าเมื่อกี้บนเรือคือมันแบบมันมันอร่อยกว่าตอนนี้ประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะแต่คืออันนี้ก็อร่อยแล้วอ่ะเอ็นหอยมาค่ะ
อร่อย ขออนุญาตวางไว้
อร่อย นี่มาติดใจซีฟู้ด อ่ะ
แต่ซีฟู้ดอร่อยมากเด็ด
ถ้าไปกินทริปอื่นไม่ได้ซีฟู้ดรสชาตินี้นะเพราะว่าต้องเป็นแม่คุณกิฟเท่านั้น อืม
หวานปลาย
หวานเนื้อเนื้อเนื้อเอ็นเนื้อเอ็นหอยหวานมากเอาแบบไม่จิ้มเอาแบบไม่จิ้มอันนี้คือเราไม่ต้องใช้ความสามารถเรานะคะอันนี้คือทางทริปจัดมาให้เลย
ๆดี ดีอันนี้
เอาแบบไม่
ชิ้นใหญ่อร่อย
อ
จริงเหรอื
มเนื้อมันหวานถ้าให้ไปลองกินแล้วแบบมันคือเนื้ออะไรดูไม่ออกนะ
ช่างกล้องกลืนน้ำลายแล้วนะคะ
อ่ะงั้นก็ลืมอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวให้สามีกินด้วยค่ะโอเคค่ะไปลุย ตอนนี้นะคะออกจากเกาะกูดีแล้วเมื่อกี้มินสับสนนึกว่าทะเลแหวกอยู่ที่เกาะกูดีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทะเลแหวกถ้าน้ำลงเยอะและโชคดีแบบเราวันนี้ใช่ไหมก็อาจจะได้เจอเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะลงไปเดินทะเลแหวกไหมมันอยู่ระหว่างเกาะขามกับเกาะกลวยนะคะ นี่คือ อุปกรณ์ <laughs> ชื่อชีวิตหงไทยศูนย์สอง ไปค่ะ let's go
Maybe I shouldn't call you or leave a message at all. So I try to be patient,
นี่นะคะมาถึงแล้วที่เราบอกว่า
'cause nothing's written on the wall.
ถ้าเราโชคดีเราจะได้เจอทะเลแหวกนะคะนี่เราอยู่ที่ ใช่วันนี้เราโชคดีตอนนี้เราอยู่ที่เกาะขามค่ะที่มินบอกนี่แล้วก็มองไปข้างหลังนะคะ นู่นคือเกาะกลวยนะคะ ซึ่งตอนเช้าๆเนี่ยน้ำทะเลมันจะเต็มไปหมดเลยตอนนี้คือตอนเย็นละก็คือถ้าน้ำลดเยอะเนี่ยเราจะเห็นทะเลแหวกข้างหลังนะคะแล้วก็ข้อแนะนำสำหรับเกาะนี้นะนี่ใส่รองเท้าลงมาด้วยเพราะว่าตรงทะเลแหวกอะค่ะปกติมันก็จะเป็นทรายแหละที่เขาบอกอะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นหินทั้งหมดเลยก็ต้องระวังด้วยค่ะ
Like you did last night. Night, like you did last night.
เกาะนู้นเราไม่ได้ไปนะเป็นเกาะปลายตีนนะคะก็คือเป็นเกาะที่น้องเต่าจะขึ้นไปวางไข่กันอุทยานเขาก็เลยอนุรักษ์นะก็คือแต่เรามองมองวิวได้จากเกาะขามนี้นะคะนู่นเป็นเกาะนู้นก็คือน้องเต่าจะขึ้นไปวางไข่กัน สังเกตเห็นหินเยอะๆตรงนี้ก็คือความที่ทะเลมันชะมันดันขึ้นมาทรายเอาทรายลงไปในทะเลหมดตอนนี้ก็จะเป็นหินเต็มไปหมดเลย
That I want Your attention this time.
ที่เห็นเป็นหินหมดเลย มินนะเคยไปทะเลแหวกทางใต้ก็จะมีประมาณนี้เหมือนกันต้องรอจังหวะน้ำลด แต่ว่าก็ไม่คิดว่าที่ระยองนะคะเสม็ดก็จะมีแบบนี้ด้วย
Oh baby, love me like you did, love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Night, like you did last night. Night. Come back to my place, we can dance the night away.
และนี่ก็ คือจะปิดทริป
My heart is screaming out for you.
ของเราแล้วนะคะแต่ว่าจริงๆเรามีห้าเกาะใช่ไหมเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศเกาะที่ห้านะคะ มาให้ดูกันนะคะ ส่วนสรุปสำหรับทริปนี้นะคะ มินขึ้นเรือประมาณเที่ยงค่ะ แล้วก็ออกมาตามเนี่ยแหละห้าเกาะนะคะ เกาะแรกที่เราไปนะคะ จะเป็นเกาะทะลุที่แบบว่าคุณกิฟเขาแนะนำว่าเกาะนี้สวยที่สุด แล้วก็ห่างไกลเมืองที่สุดมันเลยเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ เรารีบไปแล้วก็ไปเล่น SUP board ค่ะ เด็กๆ ได้หัดลองเอ่อนั่งพาย SUP นะคะ แล้วก็มีที่แบบว่าหัด snorkel แบบผิวน้ำแบบใกล้ๆหาดเพราะมันมีปลาเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการที่แบบว่า เออ เราต้องแบบหายใจยังไงใส่หน้ากากยังไงนะคะ แล้วพอเสร็จอะจากตรงนั้นอะเราก็วนไปถึงตรงที่เขาเรียกว่ามีจุดที่มีปลาการ์ตูนหรือปลานีโม่นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอะปลามันก็มีหลายชนิดเนาะเดี๋ยวมินขึ้นให้มินมินจำชื่อไม่ได้จริงๆเดี๋ยวไปถามกัปตันก่อนนะคะ แล้วก็พอเสร็จจากเกาะทะลุทุกอย่างแล้วเนี่ยเราก็ออกไปกลางเรือค่ะ จะเป็นแบบว่าไปตกหมึก ซึ่งจริงๆอ่ะการตกหมึกอ่ะเราสามารถเอามาทำซาซิมิได้บนเรือเลย แต่ทริปนี้มันไม่ได้จริงๆเลยสักตัวหนึ่งแต่โชคดีนะคะ กัปตันก็คือตกแป๊บเดียวขึ้นขึ้นขึ้นคือแบบปลาหมึกคือเยอะมากแล้วก็เอามาทำซาซิมิคืออร่อยมาก พอเสร็จเราก็ไปเกาะอันที่สองค่ะ เกาะที่สองคือเกาะกูดี เราก็ขึ้นไปแล้วก็ทางทริปนะคะเขาก็จะแบบว่าไปทำเป็นแบบเมนูสุดพิเศษให้เรานะ มีปลาหมึกสดปลาหมึก burn แล้วก็ที่สำคัญนะคะทริปนี้เขามีเอ็นหอยจอบให้ด้วยนะคะซีฟู้ดวาซาบิเลยคือครบมาก แล้วก็มีน้ำให้เราด้วยเย็นๆดื่มชื่นใจส่วนแต่ละเกาะอะค่ะ มันมีห้องน้ำก็จริงนะทุกคนแต่ว่าน้ำอ่ะมันเป็นน้ำจืดเอ้ยน้ำไม่เป็นน้ำเค็มไม่มีน้ำจืด ก็สามารถแบบเข้าได้แล้วก็ที่เกาะกูดีเนี่ยค่ะ พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มายืนกันอยู่ตรงนี้นี่แหละก็คือเกาะขามนะคะ ที่มินบอกว่าถ้าเราโชคดีเราจะได้เดินทะเลแหวกกัน เพราะว่าน้ำลดนะคะ เดินไปถึงที่เกาะกลวยเกาะอีกเกาะหนึ่งเนาะก็เป็นเกาะขามกับเกาะกลวยนะคะ ก็นี่แหละทั้งหมดทริปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ใครชอบเที่ยวแบบ private ส่วนตัวไม่ต้องไปจอยกรุ๊ปกับใคร แล้วก็ได้คำแนะนำดีๆด้วย เพราะว่าเราแบบไม่รู้ว่าตรงไหนต้องไปเวลาไหน ตรงนี้มีจุดดีอะไรนะคะ ก็คือเขาจะแนะนำให้เราหมดเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันบ้างนะคะอ่ะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย วิวพระอาทิตย์ตกสวยมาก
Such a different kind of love. A different kind of love. Such a different kind of. When I met you, when we started off, it sure was a different kind of love. Should I get up? Should I get up and run? Stop that right before it had begun. I was the morning dove, and you were the hope chasing me through.